สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงสิ่งที่ห้ามพลาดของผู้เล่นใหม่ในเกม Digimon Master Online นะครับ ว่าในแต่ละวันเราจะต้องห้ามพลาดอะไรบ้างนะครับ ซึ่ง EP ก่อนหน้านี้ผมได้แนะนำการเล่นเบื้องต้นไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่เราเพิ่งสร้างมาใหม่ๆสดๆเลย แล้วจะต้องทำอะไรบ้าง จนตอนนี้เมื่อทุกคนทำได้ระดับหนึ่งแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาทวนกันว่า เราควรจะทำอะไรบ้างในแต่ละวันนะครับ เริ่มต้นเลย สิ่งแรกที่ผู้เล่นใหม่ควรจะต้องทำก็คือที่กันคูมอนตรงนี้นะครับ Royal Knight กันคูมอนเนี่ยเขาเป็น NPC สำหรับการลง dungeon นะครับ ซึ่งถามว่าผู้เล่นใหม่นั้นทำได้เลยไหมทำได้แน่นอนครับ สามารถทำได้เลย เพียงแค่ทุกคนมาคุยกับที่กันคูมอนนะครับ แล้วเราก็รับบัตรนะครับ เขียนว่า Path to become strong นะครับ คุณพร้อมที่จะแข็งแกร่งหรือยัง นี้เราจะรับบัตรนะครับ เขาจะให้มา 2 ใบต่อ 1 วัน เราก็รับไว้ก่อนเลย นี่คือสิ่งแรกที่ทุกคนจะห้ามพลาดนะครับ ไม่ว่าทุกคนจะว่างหรือไม่ว่างเนี่ย ควรจะเข้ามารับบัตรอย่างน้อย 1 ครั้งต่อ 1 วันให้ได้ เพราะมันรับแค่ครั้งเดียวไง อ่ะ ผมรับมาแล้วนะครับ ทีนี้บัตรเราก็จะมีการดองไว้แบบนี้เยอะๆนะครับ นี่ 22 วันนะครับทำไมถึงจะต้องรับบัตรด้วยนะครับ เนื่องจากว่าดันกันคูมอนเนี่ย มันเป็นดันที่สามารถลงไปล่าของได้นะครับ ซึ่งจะมีของแจกแตกต่างกันในแต่ละวันนะครับ วันจันทร์แบบนี้ วันอังคารแบบนี้ วันอาทิตย์แบบนี้อะไรแบบนี้ ซึ่งของสำคัญสำคัญจะมีอยู่ไม่กี่วันที่รู้สึกว่าคุ้มค่าที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าแต่ละวันดันกันคูได้อะไรบ้างนะครับปึ๊บทุกคนนะครับจะเห็นด้วยว่าวันศุกร์กับวันเสาร์เนี่ยค่อนข้างจะได้ของดีเลย และวันอาทิตย์นี่แจ่มที่สุดนะครับสำหรับใครกำลังจะหาดิจิมอนระดับ 3S เล่นนะครับ ในวันอาทิตย์เนี่ยมันจะให้ที่สุ่ม AOX นะครับ รวมถึงร่าง X อื่นๆด้วยนะครับ AOX ก็คือ Alphamon Oryuken X Antibody ซึ่งจะทำให้เราสามารถกลายร่างเป็นระดับ 3S เลยทีเดียวนะครับ มีความเก่งกาจมากๆเลยตัวนี้ ถ้าทุกคนสุ่มได้นะครับ ลักษณะของการสุ่มเนี่ยมันจะได้เป็นเบต้าแบบนี้ออกมานะครับ ก็ไปล่ากันได้ เพียงแค่ทุกคนก็เก็บบัตรแล้วไปกระหน่ำลงในวันนั้นๆนะครับ แค่นั้นเองสำหรับดันกันคูมอนนะครับ ในส่วนของวันเสาร์ก็น่าสนใจ วันเสาร์เนี่ยจะเป็น อุปกรณ์สำหรับการตีบวกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตีบวก AT ตีบวก Critical ตีบวก HP ตีบวกหลบ ตีบวกป้องกันอะไรแบบนี้เนี่ย เราจะไปลงวันเสาร์กัน มันจะได้เป็นดิจิโคนแบบต่างๆมานะครับ ของดีที่สุดเขาคือ Mega Reinforce ที่สามารถกดแล้วติดทันทีแล้วได้ค่า top ด้วย ไปล่ากันให้ได้นะครับ วันเสาร์นะครับ ส่วนวันอื่นๆก็ สำคัญ เรียงลงไปนะครับ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆอยากจะลงอะไรนะครับ ก็ แนะนำก็เก็บไว้ทุกวันนะครับ สิ่งที่ 2 ที่ห้ามพลาดสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ คือ quest คัวกามอน ให้ผู้เล่นใหม่ที่ทำ quest ถึง Silver Lake นะครับ แน่นอนว่าน่าจะถึงกันทุกคนแหละนะครับ มารับ quest ตีคัวกามอนกัน ซึ่งเป็นบอสของ map นี้นะครับ สถานที่รับ quest เนี่ย มันจะอยู่บริเวณ ด้านนี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมวางก่อน มันจะอยู่บริเวณด้านขวาล่างนะครับ ตรงกลางด้านล่างนะครับ ให้ทุกคน เดินไปรับ quest ประจำวัน ซึ่ง quest สีฟ้าเนี่ยเป็น quest ประจำวันสามารถทำได้ทุกวันนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องมาทำด้วย ข้อดีของ quest นี้เนี่ย มันคือ quest ที่เรา เมื่อทำ quest สำเร็จ มันจะได้ ไข่ Random Reinforce ไข่นี้ดีมากนะครับ เพราะว่าจะมีตัวดีๆหลายตัวเลยที่อยู่ในนี้ แล้วสามารถสแกนได้ถึงระดับ 5 ด้วยซ้ำนะครับ เรียกได้ว่าเป็นไข่ที่ถ้าดวงดีก็ดีเลย เพียงแค่เรารับ quest เท่านั้นเอง โดย quest ของเขาเนี่ยให้ไปตีควากามอน ซึ่ง อยู่ใน map นี้ จะเกิดบริเวณตรงใจกลางป่านะครับ โดยมีเวลาบอสเกิด สามารถเช็คได้ว่ามันจะเกิดในอีก 6 นาทีนะครับ ลองเปลี่ยนแนวดูว่ามีแนวไหนเนี่ยใกล้เกิดแล้วหรือยัง นะครับ แนวนี้จะเกิดในอีกแนวนี้จะเกิดแล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวผมจะตีเลยแล้วกัน โดยการตีที่ตัวนี้เนี่ย ถ้าคนเยอะๆ มันอาจจะ ตีไม่สำเร็จนะครับ ฉะนั้นทุกคนก็อย่าลืมหาเวลามาทำได้นะครับ มาหาเวลามาทำด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองตีเลย มารอดูกัน ส่วนใหญ่การตีที่นี่เนี่ยเขาจะใช้ร่างแรกกันเพื่อเป็นการให้เกียรติ แล้วก็แบ่งปัน quest ให้กับอื่นๆด้วย เนื่องจากคัวกามอนเนี่ยเลือดไม่ได้เยอะมาก ถ้าเรา ใช้ร่างเก่งๆ แล้วไป skill เนี่ย คนอื่นจะตีไม่เข้า quest จะไม่เสร็จอะไรแบบนี้ ถือว่าเป็นน้ำใจของเกมนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรารอใกล้จะเกิดแล้ว Will appear soon กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้เกิดแล้วนะครับ ทุกคนตีเลย ผมก็ตีนะครับ ไม่ยากเลยบอสตัวนี้ไม่ยากนะครับ ขอแค่ ทำ damage ให้ได้เท่านั้นเอง พอทำ damage ได้แล้วปุ๊บ ไปส่ง quest เลยนะครับ ไปส่ง quest เลย มาดูกันว่าผมจะได้อะไรนะครับ มาลุ้นกันมาลุ้นกัน มาดู <laughs> จะดวงดีหรือจะดวงไม่ดีนะครับ เสร็จแล้วอย่าลืมทำช่องให้พอด้วยนะครับ เพราะว่าของรางวัลเขาเยอะเราต้องทำช่องให้พอ เราได้ไข่มาแล้วครับ Random Rainforest ขอลองสแกนเลยแล้วกัน นะครับปึ๊บ อันดับแรกตอนสแกนเนี่ยเขาจะบอกเป็นชื่อดิจิมอนมาก่อนว่าคุณได้ดิจิมอนอะไร อันนี้ผมได้โกมามอนจิจิมอนซึ่งเป็นตัวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แล้วเรามาสุ่มระดับกันอีกทีหนึ่งนะครับ ระดับ 4 นะครับ เห็นไหมครับผม เรามีดิจิมอนง่ายๆแบบนี้ทำได้ทุกวันเลยนะทุกคน 1 วันรับได้ 1 ครั้ง อย่าลืมมารับกันด้วยนะครับ สำหรับ quest ต่อไปนะครับที่ทุกคนจะพลาดไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือ quest ที่ Silver Lake เป็น quest ประจำวัน แต่ทุกคนจะต้องทำ quest หลักให้เสร็จก่อนนะครับ quest ประจำวันถึงจะขึ้น ซึ่งไอเทมที่เราจะพลาดไม่ได้เลยเนี่ยก็คือ Digi Aura นะครับ มาจาก quest ประจำวันเจ้าพาทามอนตัวนี้นะครับ Digi Aura ที่เขาให้รางวัลมาเนี่ยเป็นระยะเวลา 1 วัน นั่นหมายความว่าเราสามารถทำได้ทุกๆวันนะครับ เราจะมี Digi Aura ใช้ตลอดเลยนะครับ รายละเอียด quest ง่ายมากนะครับ ให้เราตามหาดอกไม้สีแดงจากโคโลมอน 3 ชิ้นนะครับ เราก็ตีไปเลยนะครับ 3 ชิ้น ดอกมาแล้ว 1 ชิ้นนะครับ เราหาอีก 3 ชิ้นเท่านั้น ยังไม่มายังไม่มานะครับ 3 ชิ้นมันเหมือนจะง่ายนะ แต่ก็ง่ายไม่ยากไม่ยากไปต่อ 2 ชิ้นแล้ว2ชิ้นแล้ว 3 ชิ้นแล้ว เยี่ยมเมื่อเรา ครบแล้วเราก็ส่ง quest เราก็จะได้ ไอเทมที่มีชื่อว่า Digi Aura 1 วัน เป็นไอเทมที่จะลด ไม่ทำให้ mana เราลด สามารถกลายร่างได้ตลอดเลย นี่มันจะลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆ นอกจากจะมาเก็บได้ทุกๆวันแล้วสามารถ มาดองกล่องแบบนี้ไว้เรื่อยๆเลยนะครับ แล้วแต่ว่าจะใช้ค่อยกดใช้นะครับ เราสามารถดองไว้ตลอดนะครับ มันไม่ได้มีแค่ NPC เดียวนะ quest ที่ทำให้ได้ Digi Aura 1 วันเนี่ยมี 2 NPC ด้วยกันนะครับ อีก NPC หนึ่งอยู่ที่ ตรงนี้นะครับ อยู่ที่กาบูมอนตรงนี้ นี่จะเห็นไหมครับ ก็จะได้ Digi Aura อีก 1 วัน สามารถเก็บได้วันละ 2 กล่องเลยทีเดียวนะครับ ก็ไม่ยาก อันนี้ก็ให้หาจากเมล็ด จากเบิร์ดดามอนนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ สามารถมาเก็บกันได้นะครับ สิ่งที่ 3 ที่ผู้เล่นใหม่ไม่ควรพลาดนะครับ สิ่งนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่า ก็ไม่ควรพลาดทั้งสิ้นนะครับ ก็คือ Quest Event ในแต่ละ patch นะครับ ในแต่ละ patch เนี่ยเขาจะมี Quest Event ที่ค่อนข้างแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับ ให้เราลองเช็คดูว่า patch ปัจจุบันหรือตอนที่ทุกคนได้เล่นอยู่เนี่ยมีอีเวนต์ให้เราทำอะไรบ้างนะครับ อย่างอีเวนต์ที่ผมทำอยู่ตอนนี้นะครับ มีกิจกรรม100 100วันหรือ 100 Day of Digimon Journey นะครับ ซึ่งเขาจะแจกไข่100ฟองเลยใน 100 วันนะครับ เพียงแค่เรา login ในแต่ละวันเราก็จะได้รับไข่แล้วนะครับ ซึ่งไข่สามารถสุ่มได้ 4 แล้วหรือ 5 เลยทีเดียวนะครับ อีกทั้งยังได้เหรียญไป craft เป็นของรางวัลอื่นๆได้ แต่เขาจะระบุไว้แล้วว่าวันนี้ได้ประเภทอะไร วันนี้ได้ดิจิมอนตัวอะไรอะไรแบบนี้ครับ นั่นคือสิ่งที่ผมแล้วใครๆห้ามพลาดเลย สิ่งที่ 3 ที่ผู้เล่นไม่ควรจะพลาดเลยนะครับ นั่นก็คือ quest ที่ Desert Continent หรือทวีปทะเลทรายนะครับ ทวีปทะเลทรายเนี่ยเป็น quest ที่ผู้เล่นสามารถเข้ามาได้นะครับ สามารถเข้าได้ 2 ทางไม่ว่าจะเป็นทาง quest หรือจ่ายเงินทางลัดใน NPC ที่ D Terminal แล้วเข้ามาเลยก็ได้นะครับ ซึ่งใน map นี้เนี่ยจะมี quest หลักให้เราได้ทำแล้วจำเป็นต้องทำด้วยนะครับ ผู้เล่นทุกคนต้องทำ quest หลักที่นี่ถึงจะผ่าน map หลังๆได้นะครับ ซึ่ง quest หลักที่นี่จะเริ่มที่ level Tamer 64 นะครับ อย่าลืมเข้ามาทำด้วย สิ่งที่ผมบอกเนี่ยว่าทำไมถึงห้ามพลาดนะครับ เนื่องจากเมื่อเราทำ quest เสร็จแล้วนะครับ เขาจะหลงเหลือ quest ประจำวันให้เราได้ทำอยู่ 3 quest ซึ่งเป็น 3 quest ที่ง่ายแต่ต้องทำนะ เนื่องจากอะไรรู้ไหมนะครับ เป็น 3 quest ที่ได้ item ปลดล็อกการเพิ่ม speed การวิ่งของเรานะครับ ทุกคนจะเห็นได้ว่าบางคนวิ่งช้าบางคนวิ่งเร็ว นี่แหละ มันต่างกันตรงนี้นะทุกคน เราจะต้องรับ quest นะครับ ซึ่งแต่ละ quest ก็ง่ายมากนะครับ แค่ตีบอสอย่างละตัวเท่านั้นเอง อย่าง quest เอเทตัวเล็กเนี่ย เขาให้เราตีบอส เมื่อตีเสร็จมาส่ง quest เขาจะได้ Shiny Desert Coin หรือเหรียญทะเลทรายนั่นเอง นี่แหละคือสิ่งที่เราจะต้องเก็บสะสมเยอะๆ เดี๋ยวผมจะบอกว่าต้องเก็บกี่เหรียญแล้วแลกได้อะไรนะครับ ก่อนอื่นผมจะรับ quest แล้วให้เราเช็คว่ามันจะเกิดในอีกกี่นาที เราสามารถเช็คได้เลยว่าไอตัวนี้เนี่ย quest นี้เนี่ยมันอยู่ที่ตัวแรกใช่ไหม มันจะเกิดในอีก 6 นาที อ่ะ งั้นเราไปดู quest ที่ 2 กันก่อนดีกว่า เรารู้เวลาแล้ว quest ที่ 2สำหรับตัวนี้นะครับเป็นเอเทตัวใหญ่ ตัวนี้จะเกิดในอีก 27 นาที ฉะนั้นอีกยาวเลย อีกยาวเลย ผมจะลองเปลี่ยนแนวดูนะครับ เพราะว่าแต่ละแนวเวลามันไม่เท่ากันนะครับ เราเปลี่ยนแนวดูเพื่อที่จะเช็คเลยว่าตัวไหนใกล้เกิดนะครับ เรามาดูแนวนี้นะครับ แนวนี้จะเกิดในอีก ใกล้แล้วใกล้แล้วทุกคนเห็นไหมเกิดเรียงกันเลยนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะไปดูอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งคือสกันเกมอนมันจะเกิดในอีก35นาทีโอ้ ตัวนี้ แสดงว่าตัวนี้เกิดไกลมากฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนแนวอีกแนวหนึ่งเพื่อลองหาตัวนี้ดูนะครับเพราะว่ามันเกิดไม่เท่ากัน เราจะเปลี่ยนแนวดูนะครับรับ quest ที่นี่ได้เลยนะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นแนวศูนย์ เราดูเฉพาะสกันเกมอนละกัน13 นาทีโอเคงั้นเราเรียงได้แล้วนะครับว่าเราจะไปตีตัวไหนก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปตีตัวเอเทเล็กก่อน ตืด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 ก็เดินไปเลยนะครับเดินไปเลยนะครับ จะเห็น เดี๋ยวผมจะไปบอกก่อนนะกันว่าเราเก็บเหรียญทะเลทรายแบบนี้ไว้ทำไมนะครับนี่ ผมเก็บได้แล้ว กี่เหรียญเอ่ยดูนะ ผมเก็บได้แล้ว46เหรียญนะครับทุกคนเห็นไหมครับ46เหรียญเราเก็บเหรียญทะเลทรายมาที่คุยกับวิซาร์มอนตัวนี้นะครับนี่ แล้วมันเป็น shop ที่เราจะแลกได้ อันอื่นมันไม่น่าสนใจนะทุกคนสิ่งที่น่าสนใจมีอยู่อันเดียวนะครับก็คือ Desert MS Attribute หรือหินคุณลักษณะ speed นั่นเองทุกคน หินคุณลักษณะเพิ่ม speed เนี่ยเห็นไหมครับ speed มันสามารถสุ่มได้2เปอร์จนถึง10เปอร์ซึ่ง10เปอร์เป็น speed สูงที่สุดนะครับเราจะเอาหินอันนี้เนี่ยมาใส่รองเท้าของเราเห็นไหมครับ นี่รองเท้าของเราเขาจะมีสล็อตใส่หินอยู่อย่างที่ผมใส่เนี่ยผมใส่แค่5เปอร์เองฉะนั้นมันก็จะได้เร็วระดับหนึ่งซึ่งรองเท้าแบบนี้เนี่ยมันใส่แค่สล็อตเดียวนะลองคิดดูถ้าเป็นรองเท้าแบบใส่ได้2สล็อตแบบนี้ล่ะ ถ้าเราใส่หินวิ่งได้2สล็อตแบบนี้แล้วเรามีหินวิ่ง10เปอร์2อันทุกคนจะวิ่งแบบจรวดเลยนะครับคือเร็วมาก นะครับเห็นไหมครับความสำคัญของ map นี้เนี่ยทำไมถึงห้ามพลาดและทำไมถึงต้องทำทุกวันเนื่องจากว่าวันหนึ่งมันได้แค่3เหรียญเราเลยขยันทำทุกวันทำทุกวันเพื่อสะสมไปเรื่อยๆนะครับให้มันครบเท่านั้นเองเรามาดูตัวนี้ใกล้จะเกิดแล้วนะครับผมก็รอตีเลยนะครับแต่อย่าลืมว่า มันก็ มีคนทำเหมือนกับเรานี่แหละฉะนั้นก็ลองเช็คเวลาดูนะครับแล้วก็พยายามตีให้ทันนะครับเดี๋ยวเราลองดูนะใกล้จะเกิดแล้วใกล้จะเกิดแล้ว ตัวแรกตัวเล็ก เขาจะเกิดบริเวณนี้นะครับ ตืดตืดตืด จะเกิดยังนอจะเกิดยังนอ สิ่งสำคัญของเซิร์ฟ อินเตอร์เนี่ย เมื่อมีการขี่ดิจิมอน speed เขาจะเพิ่ม ความเร็วเพิ่มอีกนิดนึงด้วยนะครับทุกคน ฉะนั้นการขี่ดิจิมอนช่วยทำให้เร็วกว่าการเดินธรรมดานะครับถ้าทุกคนมีตัวดิจิมอนที่ชื่นชอบเนี่ย ก็หาที่ขี่มาใส่กันได้นะครับเกิดแล้วนะครับฉะนั้นเราก็ตีเลย ไม่ยากนะครับตัวพวกนี้เนี่ยเราก็ตีไปได้เลยนะครับถ้าเราเลเวลเราก็สูงๆอยู่นะ skill อัด skill มัน เรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับ quest เสร็จแล้วนะครับเราก็ไปส่งแค่นั้นเอง1วันทำแค่1ครั้งเท่านั้นเองนะครับ3ตัวนี้ ผมได้มาแล้วอีก1เหรียญเป็น47นะครับตัวต่อไปที่เรากำลังจะไปรอเนี่ยก็คือเอเทตัวใหญ่ นะครับเอเทตัวใหญ่มันจะเกิดในอีก1นาทีแล้วใกล้แล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวให้มันตัวแรงๆนิดนึงนี่อันนี้เป็นตัวแรงของเรา ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เห็นไหมครับแต่ละคนก็จะมาทำที่นี่ บ่อยๆบ่อยๆเหมือนกันเหมือนกับเรานั่นแหละ ใกล้แล้วใกล้แล้ว will appear soon ถ้าขึ้นเครื่องหมายนี้แสดงว่าอีก1นาทีมันจะเกิดนะครับเราก็รอเลยมันจะเกิดบริเวณนี้นะครับ แถวๆนี้แหละทุกคน ระหว่างนี้ผมใส่เอฟเฟกต์หน่อยนะ เพื่อความสวยงาม ตึ๊ดนี่เห็นไหมครับใส่ละเท่เลยนะครับใส่ละเท่เลย รอเลยรอเลยรอเลย ใกล้ละใกล้ละ บางทีมันอาจจะไปโผล่กลางรถก็มีนะทุกคน <laughs> เราก็ไม่รู้ว่ามันจะโผล่ตอนตรงไหนนะ ตึ๊ดตึ๊ด มีคนมาใหม่เพิ่มแล้วครับ เราไม่ต้องอัด damage เยอะก็ได้นะครับขอแค่เราตีให้ทันก็พอเพราะว่าเราจะได้แบ่งเพื่อนๆได้ด้วยนะครับเกิดแล้วทุกคน เดี๋ยวเราตีรอไว้แค่นี้พอนะครับ ตีรอเพราะว่าเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ตีด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าคนนั้นเขาจะมาทันหรือเปล่านะครับ เรียบร้อยครับอีกหนึ่งตัว ก็เสร็จแล้วนะครับเราจะได้2เหรียญแล้วนะครับทุกคนเราจะเหลืออีกเหรียญเดียวเท่านั้น ก็คือสกันเกมอนซึ่งเราดูแล้วเนี่ยว่าสกันเกมอนมันจะเกิดใน อีกไม่กี่นาที10กว่านาทีมั้ง ฉะนั้นก็ประมาณนี้นะครับที่ผมกำลังจะบอกอธิบายเนี่ยสกันเกมอนจะเกิดแล้วสกันจะเกิดแล้วแนว2แนว2นะครับเราก็รอเลยเราก็รอเลย สิ่งต่อไปนะครับที่เราจะพลาดไม่ได้เลยนะครับ เมื่อทุกคนเวล Tamer ของตัวเองสูงขึ้น จนถึงเลเวล 70 บวกแล้วเนี่ย ทุกคนสามารถมารับบัตรได้ที่ D Terminal นะครับ เขาจะมี NPC เลนามอนอยู่นะครับ NPC เลนามอนเนี่ยเป็นบัตรสำหรับ dungeon 4 สัตว์เทพนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เต่านก เสือหรือมังกร ซึ่งเป็นดันที่เราลงแล้วฟาร์มหาของได้หรือทำ quest ทำอะไรแบบนี้ได้นะครับ ฉะนั้นเขาจะให้มา 1 วันเนี่ย มันจะได้มา 2 ใบแบบฟรีๆนะครับ ผมแนะนำเลยว่าถ้าทุกคนเวลเทม 70 แล้วเนี่ย เคลียร์ช่องกระเป๋าให้ว่าง แล้วทยอยรับ quest พวกนี้นะครับ ซึ่ง quest ที่เราจะรับเนี่ย อันดับแรกผมอยากให้รับ daily ระดับทั่ว ๆ ไปก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Scar of Water นะครับ รับไปเลย Flame of Pass Flame Pass Black Steel หรือเหล็กกล้าของเสือนั่นเอง รับไปเลย แล้วก็จะเป็น Thunder God นี่สำคัญมากนะครับ ส่วนดัน Easy เนี่ยผมคิดว่าไม่ต้องรับก็ได้นะครับ แนะนำให้รับธรรมดาไปก่อนนะครับ ส่วนฟาลองเนี่ย จะรับหรือไม่รับก็ได้ <laughs> แต่ผมคิดว่าผมไม่ได้รับนะ เพราะว่ามันน่าจะยากเกินไป แต่ว่าทุกคนจะรับก็รับก็ได้นะครับ ส่วนมันจะมีอีกแบบหนึ่งคือระดับ hard นะครับ ระดับ hard เนี่ย ผมแนะนำว่าถ้าทุกคนพร้อมที่จะรับได้ยิ่งดีเลยนะ มันเป็นการเตรียมตัวว่าเราจะมีบัตรแบบนี้ไว้เยอะๆเนิ่นๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราพร้อมลงเราจะได้ลงแบบเยอะๆ เนื่องจากว่าเราจะลงดันแต่ละครั้งเนี่ยต้องใช้บัตร ฉะนั้นมีการดองเก็บไว้เนี่ยจะดีมาก อย่างผมเนี่ยก็ต้องดองเก็บไว้ใช่ไหมแต่เงื่อนไขของเขาคือเราจะรับระดับ hard ได้เนี่ย เราจะต้องใช้ 30 ชิ้นที่เป็นแก่นตามประเภทนั้นๆนะครับ อย่าง dungeon Water Crystal Heart เนี่ยเขาต้องใช้แก่นที่เป็นสีฟ้านะครับ หรือแก่นน้ำเราไม่มีนะครับ เราก็รับไม่ได้นะครับ เราก็รับไม่ได้Flame of Heart ต้องการแก่นเปลวเพลิงซึ่งแก่นเปลวเพลิงเรามี 30 อัน เรามีเก็บไว้ดองอยู่นะครับ นี่เห็นไหมแก่นเปลวเพลิงจะเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ย มันใช้ 30 อันต่อ 1 ครั้งที่เราจะรับเนี่ย เราดองไว้เยอะเราก็รับได้เลยนะครับ นี่รับได้แล้วนะครับ 3 ใบ ส่วนจะเป็น Black Steel Black Steel ก็ต้องใช้ของเหล็กกล้า ซึ่งเราดองไว้เหมือนกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น Thunder God Heart จะใช้ประเภทสายฟ้า เราก็ดองไว้เหมือนกันนะครับ สายฟ้านี่เห็นไหมผมดองไว้เยอะเลย ผมจะรับบัตรพวกนี้เยอะ เดี๋ยวบัตรเต่าเนี่ยผมต้องไปหาดองแล้วล่ะ จะได้รับแบบนี้ไว้นะครับ มันเป็นการที่เราเตรียมตัวไว้ก่อนเนิ่นๆนะครับ ดีมากๆเลยนะ ผมคิดว่าดีมากๆนะครับ นอกจากนี้ นอกจากบัตรดันสี่เทพแล้ว ใครที่ ทำ quest จนถึงหุบเขานิรันดร์นะครับในหุบเขานิรันดร์เขาก็มี dungeon อยู่1ดันนะครับเรียกว่าดันเดวิมอนนะครับดันเดวิมอนเนี่ย สำหรับฟาร์มหาผลไม้และ decode card นะครับ decode card นี่สำคัญนะสำหรับใครที่อยากจะเอา decode card ไปปั่นกาชาในหมู่บ้านแห่งการเริ่มต้นนะครับมันก็ สามารถเป็นวัตถุดิบในการปั่นหรือเราจะเอามาขายหาตังก็ได้นะครับแต่ทางที่ดีเราจะลงหรือเราไม่ลงเนี่ยเราก็ไปรับบัตรมันมาก่อนนะครับเราก็ต้องเดินไปแบบยาวๆ ไปเดินที่ด้านบนเลยไปที่ด้านบน ตึด เมื่อมาถึงแล้วนะครับให้มาคุยกับเอเลกิมอน เอเลกิมอนเนี่ย อันดับแรกเลยถ้าทุกคนยังไม่เคยมารับบัตรนะเงื่อนไขแรกคือ1เราจะต้องมีเลเวลมอน99ก่อนนะครับเลเวลมอน99เนี่ยจะสามารถรับบัตร นี่ Daily Devimon Crack Normal 4P นะครับคือจะสามารถรับบัตรนี้ได้เลย วันละ10ใบเลยนะนี่ผมก็รับไปเลยใช่ไหมแต่ทีนี้มันมีเงื่อนไขอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันมีดันอีกประเภทหนึ่งคือดันระดับยากดันระดับยากเนี่ยตอนแรกทุกคนจะยัง quest ไม่ให้รับหรอกมันรับไม่ได้เนื่องจากว่าทุกคนต้องลงระดับง่ายก่อน1ครั้งนะครับแต่ก่อนจะลงระดับง่ายผมแนะนำให้ทุกคนรับ quest สีแดงรับไปให้หมดเลย รับไปให้หมดเลยนะ รับไปให้หมดก่อน นะครับรับไปให้หมดแล้วเราไปลงดันระดับง่ายที่ แอนโดมอนนะครับดันระดับง่ายจะอยู่ normal ตรงนี้นะครับหาตี้ไปก็ได้นะครับพอเราลงเสร็จแล้วเนี่ย quest ที่เรารับมาทั้งหมดมันจะผ่านเป็นบาง quest นะครับมันไปผ่านเป็นบาง quest เราก็ส่งเลยพอส่งเสร็จ มันจะขึ้น Daily Devimon 54P ให้เรารับ quest ต่อนะครับแต่มันมีเงื่อนไขหนึ่งสำคัญมากดิจิมอนที่ทุกคนมาเอาออกมาเนี่ยต้องเลเวล120นะ มันถึงจะให้รับบัตร ฉะนั้นก็ทำตรงตามเงื่อนไขเราก็รับได้อีก1ดันก็คือดันระดับยากนะครับ2ดันนี้มีความเหมือนกันและก็แตกต่างกันอยู่เหมือนกันนะครับเนื่องจากดันระดับง่ายเนี่ย มันจะฟาร์มได้ decode 1นะครับมันจะฟาร์มเป็น decode 1ส่วนดันระดับยากมันจะฟาร์มเป็น decode 2นะครับ decode 2 เนี่ย ดันระดับง่ายจะเป็น Decode 1แบบนี้นะครับสีฟ้า ส่วนดันระดับยากจะเป็น Decode 2ซึ่งให้รอบละ3ใบเลยทีเดียวส่วนแก่นที่เป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาก็จะให้เป็นของรางวัลแบบนี้นะครับมี Adventure Tamer Box ด้วยน่าสนใจน่าสนใจนะคือลง1รอบก็ได้ของสุ่มมาแบบนี้ถ้าเราสุ่มนี้ได้ผลไม้ด้วยนะ น่าสุ่มน่าสุ่มผมว่าดันนี้สำคัญมากๆนะครับ ต่อไปนอกจากบัตรต่างๆแล้วเนี่ยเมื่อผู้เล่นสามารถทำ quest หลักได้มาจนถึง map หรือถึงสถานที่ที่ได้ Digivice นะครับเวลาเพื่อนๆได้ quest ได้ Digivice Beginning มาเนี่ย ทุกคนจะต้องลงดันหาของ craft มาเป็น Digivice ที่แท้จริงได้ถูกไหมนะครับซึ่งการจะได้ Digivice แบบนี้เนี่ยทุกคนต้องทำ quest ถึงมินาโตะซิตี้ก่อนคือทำมาเรื่อยๆเลยพอทำมาปุ๊บ ได้มาแล้วปุ๊บเนี่ย ทุกคนจะเริ่มรับบัตร ลงดันได้แล้วนะครับผมแนะนำเลยว่าถ้ารับบัตรได้ให้มารับก่อนเนิ่นๆนะครับซึ่ง map สำคัญสำคัญที่เราจะมารับเนี่ยอันดับแรกคือ map โตเกียวทาวเวอร์มันจะอยู่บนหอคอยโตเกียวเลยนะครับใน map โตเกียวทาวเวอร์ให้ทุกคนขึ้นมาแล้วคุยกับไทจิมันจะสามารถรับบัตรได้2ดันก็คือดันสกันเมลามอน easy เห็นไหมครับนี่เราก็รับไปเลยวัน และวันหนึ่งได้2ใบเลยเห็นไหมแล้วก็เป็นดันระดับปกตินะครับ รับไปเลยนะครับแค่นี้เองนะครับ เรารับไว้ก่อนเรายังไม่ลงไม่เป็นไรแต่รับไว้ก่อน นะครับยังมีอีก2 map ที่เราต้องไปนะครับคือ map ต่อไปจะอยู่ที่โตเกียวโอเดบะไปที่ฟูจิทีวี rooftop นะครับไปกันเลย เมื่อมาถึงแล้วนะครับ ตรงนี้ก็อยู่บริเวณด้านบนหอคอยอีกเช่นกันนะครับให้เรามารับบัตรที่ Angel Woman นะครับนี่จะเป็นไดรี่ให้เรารับเลยมันได้2ใบต่อ1วัน Easy ด้วยรับไปเลยใน Easy ด้วยนะครับ เสร็จเรียบร้อยต่อไปเราไปที่โอไดบะด้านล่างกันดีกว่านะครับ เมื่อมาถึงแล้วเราจะไป dungeon ที่อยู่บริเวณตรงกลางนะครับมันจะอยู่บริเวณด้านซ้ายตรงนี้นะครับกลางแล้วไปด้านซ้ายนิดนึง ตึ๊ดๆเราก็เดินไปเดินไปเดินไป นี่ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ ด้านนี้จะเป็นเวนอมแวมเดมอนนะครับซึ่ง เป็นบอสที่เราจะต้องมาจัดการมันเหมือนกันในอนาคต นะครับฉะนั้นเราเตรียมตัวรับบัตรไว้ก่อนที่ไทจิคนนี้นะครับเห็นไหมครับแต่ทุกคนต้องทำ quest ให้ถึงก่อนนะถึงจะรับบัตรแบบนี้ได้นะครับ 2 ดันได้เลย เรียบร้อยแล้วนะครับ แค่นี้เอง สำหรับการรับบัตร ต่างๆ แล้วก็สิ่งที่เราห้ามพลาดในแต่ละครั้งในแต่ละวันภารกิจ ที่เราต้องทำมีอะไรบ้างก็จะมีประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็สามารถไปทำตามกันได้นะครับ เพราะว่ามันมีประโยชน์จริงๆในอนาคต ผมก็ทำแบบนี้เป็นประจำนะครับ เอาล่ะ เอาไว้เดี๋ยวมีอะไรมาเราจะมาอัปเดตกันต่อนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ บ๊ายบาย